อธิบดี DSI สั่งตรวจสอบปมพยานคดีฮั้วสวขอกลับคำให้การ อ้างถูกข่มขู่ยันให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย วันที่ 11 พฤศจิกายน 68 เวลา 17.30 น.กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ออกเอกสารข่าวตามที่ปรากฏภาพข่าวทางสื่อสารมวลชนรวมทั้งสื่อโซเชียลมีเดียว่าเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมาพยานในคดีฮั้วการเลือกตั้งวุฒิสภาได้ทำบันทึกคำให้การเพิ่มเติมเป็นหนังสือเพื่อกลับคำให้การถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษและได้ลงเลขรับไว้เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2568 โดยมีเนื้อหาตอนหนึ่งกล่าวว่าตนเป็นพยานที่เคยมาให้การต่อพนักงานสอบสวนคดีพิเศษว่ามีการฮั้วการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาโดยมีบุคคลดังกล่าวและบุคคลอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองพรรคหนึ่งรวมทั้งให้การเกี่ยวกับสถานที่ที่เกี่ยวข้องกล่าวหาว่าได้สนับสนุนให้บุคคลต่างๆได้เป็นสมาชิกวุฒิสภาโดยมีการจัดทำโพยหัวเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเพื่อให้การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเป็นไปโดยไม่สุจริตและไม่เที่ยงธรรมโดยบุคคลดังกล่าวขอให้การเพิ่มเติมอ้างว่าคำให้การที่เคยให้ก่อนหน้านี้นั้นเป็นการให้ถ้อยคำที่เกิดจากการข่มขู่และยื่นหนังสือฉบับดังกล่าวเป็นบันทึกถ้อยคำเพิ่มเติมรวม 5 ประเด็นพร้อมทั้งระบุว่าได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นแล้วนั้น จากกรณีดังกล่าวพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้สั่งการให้ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีหนังสือดังกล่าวมายังกรมสอบสวนคดีพิเศษจริงและเกี่ยวข้องกับคดีพิเศษที่ 24/2568 กองบริหารคดีพิเศษในฐานะหน่วยงานกลางด้านคดีของกรมได้ส่งเรื่องไปยังกองคดีการฟอกเงินทางอาญาในฐานะหน่วยงานเจ้าของเรื่องแล้วเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 พันตำรวจตรียุทธนาจึงมีคำสั่งให้กองคดีการฟอกเงินทางอาญาตรวจสอบตามประเด็นขอความเป็นธรรมและคำกล่าวหาดังกล่าวแล้วให้รายงานข้อเท็จจริงมาเพื่อประกอบการสั่งการโดยพร้อมให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย มาต่อกันที่ดร.ปลอดประสพเผย 4 เหตุผลลั่นไม่เชื่อรัฐบาลอีกแล้วดีแต่พูดและไม่ค่อยทำดร.ปลอดประสพสุรัสวดีอดีตรองนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าไม่ขอเชื่อรัฐบาลอีกแล้วเรื่องที่พูดรัฐบาลโฆษณามานานแล้วว่าพูดแล้วทำแต่ที่ผ่านมา1 เดือนผมกลับเห็นแต่ดีแต่พูดและไม่ค่อยทำเสียมากกว่าผมขอยกตัวอย่างดังนี้ 1. เอาอยู่แน่นอน น้ำไม่ท่วม แต่เท่าที่ผมเห็นที่หน้าบ้านผมจังหวัดนนทบุรี มันกำลังจะท่วม และที่ยังไม่ท่วมอยู่นี้ ชาวบ้านเขาก็บอกว่า เพราะผมทำไว้ตั้งแต่หลังปีน้ำท่วมใหญ่ ส่วนปีนี้ยังไม่เห็นหัวพวกท่านเลย ในขณะพื้นที่ผงเพงและบางบาน ผนังแตกท่วมไปเรียบร้อยแล้ว จะแก้ตัวอย่างไรก็ว่ามา 2. วาระแห่งชาติในการปราบสแกมเมอร์ก็เหมือนกัน ลงนามเสียใหญ่โตสวยหรู ปรากฏว่าเมื่อวานซืนภรรยาผมยังโดนเสียเอง กล่าวคือ มีคนมาส่งของในชื่อภรรยา และขอเก็บเงินสด 699 บาท ก็แปลกใจเพราะไม่ได้สั่ง เมื่อได้เปิดกล่องดูพบว่าเป็น video recorder ถ้าจะให้เดาก็คือ ส่งอะไรก็ได้ตามบ้านคน ถ้ามีคนรับและจ่ายเงินสดก็ได้เงินไป หากไม่รับและคืนของก็ไม่เสียอะไร ผมจึงแจ้งตำรวจและนำคนส่งของไปโรงพัก พร้อมแจ้งข้อหาหลอกลวง ปรากฏว่าร้อยเวรบอกแจ้งแบบนี้ไม่ได้ เพราะคนส่งของอ้างว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาให้มาส่งของก็มาส่ง ผมจึงขอถามหน่อยว่า คนส่งของน่ะมารับเงินสด ถ้าไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน บริษัทจะยอมให้มาเก็บเงินหรือ มันร่วมกันทำงานเป็นขบวนการ เฉพาะกรณีผมพบว่ามีของส่งถึง 100 ชิ้น หากทุกบ้านรับของและจ่ายเงินสดทุกรายการ ก็จะเป็นเงินถึง 69,900 บาท เป็นเงินไม่น้อยเลยใช่ไหม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีกี่สายในการส่งของ ตำรวจไม่สงสัยแบบผมเลยหรือ ทำไมไม่สอบสวนให้ถึงต้นตอ ผมจึงให้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อน และวันนี้ก็ถือเป็นการร้องเรียนต่อรัฐบาลด้วยก็แล้วกัน เห็นไหม วาระแห่งชาติแต่กลับหลีกเลี่ยงที่จะเอาเรื่องให้ถึงแก่น นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทางด้านความมั่นคงผู้แบบให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่ส่งเชลยศึกกัมพูชา 18 คนกลับจนกว่าฝ่ายกัมพูชาจะปฏิบัติตามเงื่อนไขทั้ง 5 ข้อของไทยให้เรียบร้อย โดยปราศจากข้อสงสัย กลับปรากฏเป็นข่าวว่าจะคืนตัวทหาร 18 คนที่ด่านคลองลึกจังหวัดจันทบุรีในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ และอาจแถมการทำฟันให้ด้วย ครั้นถามรัฐมนตรีต่างประเทศคำตอบก็ดูเหนื่อยๆฟังเหมือนจะยอมรับส่วนรัฐมนตรีกลาโหมก็ยังลังเลพยายามใช้คำว่าถ้าอยู่หลายที่ ดังนั้นที่เคยสาบานว่าจะไม่เปิดด่านนั้นผมไม่เชื่อแต่เชื่อว่าจะมีการเดินขบวนคัดค้านแน่ การแก้รัฐธรรมนูญพวกผมได้สรุปกันเรียบร้อยแล้วว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะไม่ทำอย่างพูดอย่างแน่นอนรายการนี้จึงเป็นแค่การแหกตาเด็กจึงขอยุกลุ่มหนุ่มสาวหัวใจมั่นคง 4-5 คนหันมาจับมือกับเพื่อไทยเก็บไว้ก็เดี๋ยวไปหลอกคนอื่นให้อกหักอีก